อ่ะถ้ามีคน เยอรมันนะคะมาเล่าเรื่องเศร้าให้เราฟังเนี่ยอย่ายิ้ม อย่ายิ้มอย่าหัวเราะเด็ดขาดคนไทยเรานะอ่าไม่ว่าจะเรื่องอะไรมักจะยิ้มก่อนนะอย่ายิ้ม อ่ะวันนี้นะคะ Pie Nuan จะมา เล่า สู่กันฟังเนาะ ในการ ในเรื่องการปรับตัว ของคนไทยเราเมื่อมาอยู่ในเยอรมนีหรือยุโรปก็ดีมันก็จะเป็นเหมือนกันนั่นแหละอ่ะ ตามปกติแล้ว คนไทยเรา ก็จะยิ้มยิ้มอย่างเดียว เนาะ การปรับตัวณที่นี้หมายถึงถ้ามีใครมาเล่าเรื่องอะไรให้เราฟังเนี่ยโดยเฉพาะโดยเฉพาะคนเยอรมันเองเนาะ เขาเล่าให้เราฟัง ถ้าเป็นเรื่องเศร้า เราก็ต้อง เศร้าไปตามเขาเพราะว่ามันเป็นการ ให้เกียรติกันมันเป็นการ อะไรอะ เรากำลังฟังเขา เนาะเขาเล่าให้เราฟังเราก็ต้องเศร้าไปตามเขานะ อย่ายิ้ม อย่าหัวเราะนะ ที่คนไทยยิ้มคนไทยหัวเราะเนี่ย Pie Nuan เข้าใจเพราะว่า Pie Nuan ก็เป็น ทำไมเหรอ ก็เพราะว่า เอ่อ ที่ยิ้มที่หัวเราะเนี่ย อ่ามันเป็นนิสัยคนไทยไงเราไม่อยากเศร้าไปตามเขา เราก็เลยอ่าทำเป็นยิ้มทำเป็นหัวเราะ เนาะมันไม่ได้เราก็ไม่ได้คิดว่าหัวเราะเยาะ เขาหรือว่ายิ้มเยาะเย้ยอะไรแต่อย่างใด แต่เราไม่อยากเศร้าไปตามเขาใช่ไหมเอออันนี้ Pie Nuan ก็เป็นเนาะ ที่จริงแล้วเราต้องยิ้มไปกับเขา เวลาเขา มีความโชคดีอะไรยังไงแล้วก็เล่าให้เราฟังเนาะเราก็ต้องยินดีไปกับเขา แต่ถ้าเขา มีเรื่องเศร้ามาเล่าให้เราฟังเนี่ยนู่นนี่นั่นอะไรก็ดีแหละอืม เราก็สมควรที่จะเศร้าไปกับเขาแล้วก็ ปลอบใจกันปลอบใจเขาเนาะ คือเมื่อก่อน Pie Nuan เคยเป็นเออก็เลยรู้ว่าเอ๊ะเป็นแบบนี้มันไม่ดีนะ เพราะว่า เขาอาจจะคิดว่าอ้าวแล้วยิ้มทำไมเนี่ยแล้วหัวเราะทำไมเนี่ยฉันกำลังจริงจังอยู่นะอะไรเงี้ย คือตอนนั้นที่ Pie Nuan เป็นที่ที่ Pie Nuan ที่เพื่อนเล่าให้ Pie Nuan ฟังเพื่อนคนเยอรมันเนาะ เอ หลานเขานะ อ่า หลอกเอาเงิน หลอกเอาเงินเขาไป ว่าจะไปจ่ายโรงเรียนนู่นนี่นั่นอะไรใช้จ่ายในภายใน การใช้จ่ายในโรงเรียน ก็หลายร้อยอยู่เนาะ แล้วพี่นวลก็เลยเอ่อเห็นเห็นเห็นเขากำลังมึนตึงกำลัง เครียดอยู่ในเรื่องนั้น พี่นวลก็เลยแบบพูดไปว่า มันมันเป็นการปลอบใจ มันเป็นการปลอบใจนะ คืออ่าโอ้ยคงไม่ใช่แบบนั้นหรอกแล้วก็ หัวเราะแล้วก็ยิ้มอะไรเงี้ย แต่ที่จริงมันไม่ถูกต้องอืมพี่นวลก็มา ปรับมามาปรับเยอะเหมือนกันตัวพี่นวลเองเนาะ ที่จริงแล้วมันไม่ถูกต้อง เราอย่าไปยิ้ม อย่าไปยิ้มอย่าไปหัวเราะในขณะที่เขาเล่าเรื่องเศร้าให้เราฟัง เเราต้องแสดงความจริงใจแล้วก็ฟังที่เขาพูดเนาะแล้วก็ เขาจะได้ รู้ว่าอ๋อเรากำลังฟังเขาอยู่เนาะ มันก็เลย แล้วเวลาเราไป ไปยิ้มไป หัวเราะเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยจะเข้ากัน ไม่ค่อยจะเข้ากัน คนที่นี่ก็เป็นแบบนี้แหละ เศร้าก็แสดงอาการออกมาว่าเศร้า ดีใจก็แสดงอาการออกมาว่าดีใจเนาะเขาจะเป็นแบบนี้กันอ่า อ่าคือตรงไปตรงมาเนาะถ้าเวลาใครเล่าอะไรให้เราฟังเนี่ย เราก็ต้องเวลาเราฟังเราก็คือให้เกียรติเขาแล้วก็ ฟังเขาแล้วก็แสดงอาการไปด้วยเนาะ นั่นแหละ พี่นวลก็เลยมาเล่าให้ฟังเพราะว่าพี่นวลเองก็เคยเป็น <laughs> อ๋อก็มันมีหลากหลายนะมีมีหลากหลายที่ทำ ที่เราต้องเอ่อปรับตัวเยอะแยะมาก ที่มาอยู่เยอรมันเนี่ยอ่าเราจะค่อยๆซึมซับค่อยๆรับรู้ว่าเออ คนประเทศนี้เขาเป็นแบบนี้นะอ่า คือเขาจริงจังมากเขาจะไม่อ่าเล่นล้อและเหมือนคนไทยนะ เอ่อถ้าใครเคยสัมผัสแล้วก็จะรู้ว่า คนยุโรปหรือคนเยอรมันเนี่ยเขาจริงจังขนาดไหนเนาะ ก็นั่นแหละวันนี้พี่นวลมาเล่าให้ฟัง ในเรื่อง การปรับตัวนะคะการปรับตัวในเยอรมนีหรือในยุโรปเราเนี่ยนะ ว่า มันก็มี ในเรื่องนี้ด้วยเนาะอ่ะก็ก็สำคัญเรื่องนี้ก็สำคัญเกี่ยวกับการแสดงอาการนะคะ อ่าเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะวันนี้อากาศดีมากเลย